สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพามาชมนาดูนาที่เจ้าของได้ซื้อไว้นะครับ จำนวน 3 ไร่ 2 งาน 72 ตารางวา พื้นที่ที่ซื้อนาก็นี่ครับ รอบเขตรั้วลวดหนาม ไปถึงตรงโน้นครับ ประมาณตามโฉนดนะครับที่ซื้อมา 3 ไร่ 2 งาน 72 ตารางวา ส่วนราคานี่ขอยังไม่พูดถึงนะครับ ที่วันนี้มาถ่ายคลิปการซื้อนา เขาบอกว่าทำนาแล้วขาดทุนแล้วทำไม คนถึงยังซื้อนากันทำไม ชาวบ้านที่เขามีเงินมีทองเขาพร้อมเขาไม่มีหนี้สินอ่ะ เขาถึงหา แต่นา หาคนขายนาให้ ก็ ข้อแรกเลยนะครับ ไอ้ที่เขาบอกว่าทำนาและขาดทุน สำหรับ ทางผมเองเด้อผมทำนามา ทุกปี ยังไม่เคยขาดทุนเลยนะครับ เพียงแต่ว่าการทำไร่ทำนา มันไม่รวยแค่นั้นเอง นี่คือนาเดิมนะครับนี่นาเดิม นาเดิมจำนวน 7 ไร่กว่าครับ7 ไร่กับ8 ไร่นี่แหละ ไปติดห้วยเลย พอดีว่า นาแปลงนี้ที่ซื้อมันติดกับนาเดิมครับ ถ้าเราซื้อมันจะเป็นผืนเดียวกันเลย นี่เหตุผลที่หนึ่งที่ได้ซื้อนาเพิ่ม เพราะว่าการทำไร่ทำนามันก็จะสะดวกเพราะมันเป็นผืนเดียวกันเลย มันจะไม่เป็นนาตาบอดเนาะ เพราะว่าเดิมนาตรงนี้ตอนยังไม่ซื้อเนี่ยมันจะเป็นนาตาบอด มันไม่มีทางออกไปไหน มันจะติดนาของผม กับนาของเจ้าอื่นเขา ไปทางนี้ครับเนี่ย เจ้าของนาเขาก็เลยตัดสินใจที่จะขายนา ด้วยเหตุผลต่างๆนานาด้วยครับเขาก็เลย ถามว่า สนใจจะซื้อนาไหม เดี๋ยวเขาจะขายก็เลยซื้อ นาของน้าแกเขา ก็ ใจจริงก็ทางนี้ก็อยาก จะได้นาอยู่แล้วแหละครับ เหตุผลของการซื้อนาเลยคือหนึ่ง การซื้อนาเนี่ย ที่คนอื่นเขาว่า ทำนาแล้วขาดทุนนี้ไม่จริงนะครับสำหรับผมนี่ไม่จริง ผมทำนานี่ผมได้กำไรทุกปีนะครับแต่แค่ไม่รวย ก็คือได้ข้าวกินอ่ะพูดง่ายทำนาแล้วได้ข้าวกิน ทำนามันจะมีต้นทุนเรื่องค่าไถนา ค่ายา ค่าปุ๋ย ค่ารถเกี่ยว กระบวนการที่จะได้เม็ดข้าวสารออกมาเนี่ย มันจะเป็นรายจ่ายทั้งหมด แต่หากลบกันแล้ว มันยังพอเหลือนะครับ ยังพอเหลือ ไม่ถึงกับขาดทุน ยังพอเหลือ ข้อที่สองนะครับ ชาวบ้านที่เขามีเงินเก็บ หรือเขาไม่เดือดร้อนเรื่องเงินเนี่ย แถวบ้านเขามีนาขายเนี่ย เขาพร้อมจะซื้อเก็บไว้นะครับ เขาไม่เสียดายเงิน เขาจะซื้อนาเก็บไว้เลย คนที่เขามีเงินเย็นมากๆ เขาจะซื้อเก็บไว้ เพราะว่ามูลค่าของที่ดินที่นาที่ไร่เนี่ย มันไม่มีลง มันขึ้นทุกปีนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าการซื้อนาซื้อไร่เนี่ย มันก็เหมือนกับการเราซื้อทองคำเหมือนกัน มันมีมูลค่า แต่มันอาจจะต่างจากทองคำหน่อย คือเราซื้อทองคำน่ะ คือมันซื้อง่ายขายคล่องแล้ว มันมีร้านรับซื้อร้านขาย ซึ่งมันต่างจากอสังหาริมทรัพย์อย่างที่นาที่ไร่ที่ดินที่เราซื้อ พวกนี้เราซื้อเสร็จ หนึ่งแหละ เราได้โฉนด เราได้โฉนด เราเป็นกรรมสิทธิ์ในเจ้าของของที่ดิน มันจะเพิ่มความอุ่นใจให้กับเราได้ สอง โฉนดหรือที่ดินตรงนี้เราสามารถที่จะนำไปเป็นหลักทรัพย์ในการเข้าธนาคารได้กับ ธ.ก.ส. หรือธนาคารต่างๆ นะครับ เขารับหมด เกิดเราอยากจะหมุนเวียน เราอยากจะมีแนวคิดแนวทางการลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่ง เราสามารถที่จะใช้หลักทรัพย์ซึ่งเป็นโฉนดที่ดินเนี่ยเข้าธนาคารเพื่อยื่นกู้เอาเงินออกมาได้ ถ้าใครมีเงินมีสตังค์นะครับ เห็นทำเลสวยๆ ก็ซื้อไว้เลยครับ ไม่ต้องเสียดายเงิน อย่างนาเนี่ย จากเมื่อก่อน เมื่อ 4 ปีก่อน ราคาไร่ละแสนกว่า ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เขาขายกันที่ราคาไร่ละ 400,000 จุดนี้ไร่ 400,000 นะครับ เพราะมันติดถนนใหญ่สี่เลน นาเนี่ยมันจะติดถนนห้วยนะครับ เป็นถนนหินคลุก มันก็ติดกับถนนใหญ่นี่แหละ นี่คือถนนสี่เลน มันเลยทำให้มูลค่าของนามันมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น และมีเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่เราควรจะซื้อที่ทางที่ดินที่นาเก็บไว้ ก็คือจำนวนผืนดินมันมีเท่าเดิม แต่คนจำนวนประชากรของโลกหรือของประเทศไทยน่ะ มันเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี คนเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี แต่ที่ดินมีเท่าเดิม มันก็หมายความว่า อนาคตเนี่ยมีแต่ คนจะแย่งกันกินแย่งกันใช้นะครับ ในขณะที่ผืนดินพื้นที่ทำมาหากิน มันเริ่มน้อยลงน้อยลง เพราะจำนวนประชากรจำนวนคนมันเพิ่มมากขึ้น นี่ก็เป็นเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งที่ที่ดินที่นาที่ไร่เนี่ยมูลค่ามันเพิ่มขึ้นมาทุกปีทุกปี โดยอัตโนมัติ จากราคา demand supply ครับที่มีความต้องการ นี่ก็เป็นเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งที่ผม ได้ซื้อนา เก็บไว้แล้วก็ไว้ทำกินด้วย เหตุผลหลักคือซื้อนาเพื่อไว้ปลูกข้าวกินนะครับไว้ปลูกข้าวกิน สองก็คือเนี่ย เราได้สินทรัพย์เป็นโฉนดเราสามารถ เอาไปเข้าธนาคารได้เป็นหลักทรัพย์ให้เรา สาม นามันมีแต่จะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับที่ดินที่นาที่ไร่ แพงขึ้นทุกปีทุกปีนะครับ ถ้าเรามีกำลังทรัพย์อยากให้รีบซื้อเลยนะครับ ด้วยจำนวนประชากรด้วยจำนวนตัวเมืองที่มันขยายมาเรื่อยๆคน เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันจะทำให้ที่อยู่ที่อาศัย ที่นาที่ไร่มันจะ มีความต้องการสูงครับ มันจะบังคับเราเอง มันจะสูงขึ้นเองโดยธรรมชาติ ของ demand supply ตราบใดที่ พื้นที่ มันเท่าเดิมที่นาที่ไร่เท่าเดิม โลกเรามันไม่ได้ขยายไปไหนแต่จำนวนคนมันขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆยังไง ที่นาที่ไร่มันก็แพงยิ่งที่เป็นโฉนดชุดสีแดงเนี่ย ยังไงก็มีราคาครับซื้อง่ายขายคล่อง ต่อไปเราจะมาพูดถึง คนที่เขาขายนานะครับ เหตุผลหลักๆเลยก็คือเขาร้อนเงินครับเขาเดือดร้อนเงินปกติจะเป็น ชาวนาชาวไร่ที่เขาทำอาชีพเดียวคือทำนาทำไร่เขาไม่มี เงินเดือนเขาไม่ได้เป็นข้าราชการเขาไม่มีเงินเดือนประจำ คนเหล่านี้ส่วนมากเขาก็จำเป็น ที่จะต้องขายนาครับ อย่างน้าคนนี้แกคือแกไปลงทุนผิด ลูกชายแกไปซื้อโดรนมาราคา 4-5 แสน คิดว่าออกมาผ่อนออกมาแล้วจะมีงานรองรับ มีคนจ้าง งานให้ทำ แล้วคำนวณแล้วคิดว่ามันจะเพียงพอต่อการผ่อนต่อปีแต่พอออกมาแล้วงานมันน้อย รายได้ที่จะเข้ามาเพื่อเอามาผ่อน เครื่องโดรนมันไม่พอใช้ครับ พอไม่พอใช้ ก็ทำการไปหาไฟแนนซ์ หาหนี้นอกระบบ เพื่อเอามา ผ่อนทยอยจ่ายรายเดือน ให้กับราคา ไอ้ค่าโดรนก่อน ทำไปทำมาบ่อยๆ หมุนไม่ทัน หมุนเงินไม่ทัน เกิดความเดือดร้อนช็อตเงินครับ ดอกเบี้ยก็โดนเขา หักตลอด ไม่ไหว จำใจต้องขายนา บางครั้งเขาขายนาทั้งน้ำตา หรือเขาขายนาเพราะความเดือดร้อนจริงๆ นะครับ เขาไม่ใช่ว่าเขาอยากขาย เพราะเขา มีนา เขาก็อยาก เอาไว้ปลูกข้าวกินเหมือนกัน แต่ที่เจอมาก็จะเป็นกรณีนี้นะครับ คนที่เขาขายนาขายไร่ทิ้ง เป็นลักษณะคือเขาเดือดร้อนเงินจริงๆ เขาไม่มีอาชีพอื่นจริงๆ เขาอยู่บ้านเขาทำนาทำไร่รับจ้างทั่วไปเฉยๆ ครับ เขาไม่มีงานที่มั่นคง รายได้ในการซัพพอร์ต มันก็เลยไม่มี ก็อันเนี้ยพอเข้าใจได้นะครับ นี่คือเหตุผลหลักๆ ของคนที่เขาขายนา ส่วนที่ผมซื้อนาเนี่ย ผมพอมีกำลัง ผมพอจะกู้ธนาคารได้ด้วยเครดิต ของการกินเงินเดือน แล้วก็ ไม่ได้เดือดร้อนตัวเองนะครับ มันก็ยังจะอยู่ได้ต่อเดือนน่ะ ก็เลยได้ มาซื้อนาผืนนี้เก็บไว้ ให้มันขยายเพิ่มพูน อีกอย่างคือมันติดนาของเจ้าของด้วยครับ มันติดนาเจ้าของ ก็เลยเป็นโอกาสที่ดี แล้วก็ มันเป็นเวลาที่เหมาะสมด้วย ทั้งทรัพย์ที่เรามีอยู่แล้วส่วนหนึ่งกับ นาที่มัน ติดของเรา ซื้อเสร็จมันก็เป็นผืนเดียวกันเลย นานี้ก็จะไม่ตาบอดอีกต่อไป เพราะมันจะมีทางออกไปโน่น ถนน ติดถนนเลยครับ ถนนตรงโน้นน่ะ ติดกับนาตัวนี้เลย ครับ ก็สรุปง่ายๆ นะครับ การที่ เขาว่าทำนาและขาดทุน ผม ก็อยากจะบอกไว้นะครับ ประสบการณ์ผมทำนามาหลายปีแล้ว ทั้งๆ ที่จ้างเขาตลอดนะครับ เพราะผมทำงานประจำ ผมไม่มีเวลาทำนาเอง ก็ไม่ขาดทุนนะครับ ทำนา มันพอได้กำไรบ้าง แต่ทำนามันไม่รวย อันนี้ยอมรับว่าทำนาไม่รวย แต่มันพอได้กำไร และมันได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลด้วย มันจะมีการช่วยเหลือมาตรการต่างๆ จากรัฐบาลช่วยเรา พออยู่ได้นะครับ ค่าเก็บเกี่ยว ค่าปุ๋ย ค่านาเขาพอมีให้เรา สอง เรามีข้าวไว้กิน เราไม่ต้องไปซื้อข้าวจากโรงสีแพงนะครับ ผมเคยลองซื้อแล้ว ผมเคย เอาข้าวเปลือก ที่ผมนี่แหละ ปลูกข้าวเอง ลองเอาไปซื้อข้าวที่เขาสีแล้วตามโรงสี โอ้โห ราคาคนละครึ่งเลยครับ ซื้อหมดไป 600 กินได้ไม่กี่วันหมด พอมาเทียบกับข้าวที่เราปลูกเอง แล้วเราเอาไปสีมากิน โอ้ กินได้เป็นเดือนเลยครับ กินแบบไม่เสียดายเลยนะ ข้าวที่เราปลูกเองนี่เรากินไม่เสียดายเลย เราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวได้สบายเลย กินทิ้งกินขว้าง แต่ถ้าเป็นข้าวที่เราซื้อมาจากโรงสีเนี่ย ข้าวที่เขาสีมาแล้ว ราคาหนึ่ง โอ้โห กินแล้วเสียดายครับ มันแพงด้วย เสียดายจริงๆ กินแล้วไม่อุ่นใจครับ หมดแล้วต้องหาเงินมาซื้อใหม่ มันไม่เหมือนการที่เรามีที่มีทางมีนาเป็นของตัวเอง เราปลูกข้าวกินเรายังอุ่นใจนะครับ ขอให้มีข้าวกินอย่างน้อย น้ำปงน้ำปลา หาเก็บปงเก็บผักจิ้ม เราก็อยู่ได้แล้วนะครับ ขอให้มีข้าวกิน นี่คือเหตุผลใหญ่ๆ เลย และเหตุผลหนึ่งคือมูลค่า มูลค่ามันจะขึ้นตลอด มันขึ้นทุกปีนะครับ นาราคาขึ้นทุกปี อันนี้จากการที่ผมสังเกตและจากการที่ผมประสบพบเจอมาเอง นาราคาขึ้นทุกปีนะครับ อย่างนาเนี่ย เมื่อก่อนคิดว่าแพงแล้ว ไร่ละแสนกว่า โอ้โห มาตอนนี้ผม ถ้ามีอีกนี่ผมก็อาจจะหาเงินมาซื้ออีกนะครับ เพราะว่าผมมองว่ามันถูกไง ทำเลดี แต่มันถูก แต่ตัวเนี้ยมันไม่ถูกแล้วไง มันขึ้นไปไร่ละ 400,000 กว่าแล้ว นาเนี่ย ไร่ละ 400,000 กว่าแล้ว ติดถนนไม่ต้องพูดถึงครับ เขาขายกันเป็นล้านเลย โอเคครับ ส่วนนาเนี่ยที่ผมซื้อเนาะ ผมยังไม่แจ้งราคาดีกว่านะครับเนาะ มันเป็นส่วนบุคคล มันเป็นเหตุผลส่วนบุคคลระหว่างสองฝ่ายที่เราได้ตกลงกันซื้อ ก็มันราคาอาจจะไม่เท่ากัน แต่ละคนก็รู้แต่ว่าน้านะแกเดือดร้อน เราก็เลยช่วยเหลือแก พอดีมันติดนาเจ้าของด้วยก็เลยได้ซื้อไว้ ก็ถือว่าเป็นโชคดีอะครับ เป็นโชคดีได้ซื้อไว้ครับ ก็นี่แหละครับ วันนี้พามาดูนาก็แล้วก็พามาบอกถึงเหตุผลว่าทำไมต้องซื้อนาด้วยครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบก็กดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวสนด้วยนะครับ โอกาสหน้าถ้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวบ่าวสนจะมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมอีกนะครับ สวัสดีครับ